มันถ่ายแต่รูปอยู่นี่ แค่เฮ็ดเวียกอ่ะ
เอา เอายัง
โอ้
เออนั่นละนั่นละครับ
โอ้ โอ้มันบักนี่มันยกไม่ได้ไม่เสียง มันยกได้อยู่แล้ว
เท่เท่เท่ทั้งหลัง
อาทิตย์ไปเถอะอาทิตย์ตามทางคน
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอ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 
ไปไปอย่างนี้นะไปลงไป เอาที่ที่ที่ทางไป
นี่ไหนคนเห็นงานเนาะ
นี่แบตไปไหนอ่ะมันก็ต้องไปที่ เออแล้วมึงจะด่าอยู่ของผู้ได้ตายเลย